สวัสดีค่ะ มาเดินเล่นตามเคยกับน้องปลื้มนะคะ เดินชมวิววันนี้ลมดี ดูลม ลมแรงดี เดินไวละ เดินเก่งละ ไม่ให้แม่จูงละ เดินเก่งแล้วไม่ให้จูงแล้วสะบัดมือหนีเลย <laughs>
วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งเร็วลูกวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งเร็ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปไหนมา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  ไปไหนลูก รอแม่ด้วยรอแม่ด้วย รอแม่ด้วยเดี๋ยวงูฉก เดินดีๆงูฉก เดินเก่งแล้วไม่สนใจแม่แล้วเร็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 ว เร็ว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 ลบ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  <laughs> ไป ไป ไปไหนลุกขึ้นลุกขึ้นไม่นอนลุก ลุกขึ้นเร็วเร็ว มาหาแม่มาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาหาแม่มาหาแม่ เรียกไม่มีหูเลยปื้มเอ้ยมา ไปไหนลูก หนูจะไปไหนลูก ไปเดินดีๆ มาจูงมือจูงมือเดี๋ยวรถชน จูงมือเดี๋ยวรถชน ถึงตลาดกันนะคะมาซื้อข้าวนะคะ